ก็เดี๋ยวเอาน้องไปสู้เนาะของไม่ทำนะทำแค่นี้ <laughs> แล้วเดี๋ยวอัพยาว เอาน้องไปอัพยานะครับ ก็เดี๋ยวเรากินอาหารเนาะมีอันนี้ที่เรายังไม่กินนะครับ พร้อมลุยพร้อมลุย เออ ไป อืม เดินเดินอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเดินเดินเดิน
Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. I
ขอแนะนำนะครับร้าน Elasticshop ร้านเติมเกมออนไลน์ราคาถูกนะครับ บอกเลยนะครับว่าบริการดีทันใจปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ว่าจะ Pay to Win หรือ Pay to Fin ก็เติมได้หมดนะครับ สามารถทักได้ทั้งในแฟนเพจและก็ ไลน์ แอดนะครับ และอย่าลืมบอกว่ามาจาก RLeng GiMiNG ด้วยนะครับ เอาละครับ เพราะว่าผม RLeng GiMiNG นะครับ ในที่สุดนะครับ เกม Moonlight <laughs> เกมอะไรวะ <laughs> ชื่อยาวจังวะนะครับ Moonlight Sculptor <laughs> ชื่อไม่เคยแบบจำได้นาทีนะฮะ Moonlight Sculptor Dark Gamer นะครับ ก็วันนี้นะครับผมถึงนะครับเวลสามสิบและแล้วก็อยู่ในช่วงลง quest ที่ใครๆก็ว่ายากนะครับสำหรับสายฟรีนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวสายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นั่นก็คือเดี๋ยวจะต้องเจอบอส assassin นะฮะ อ่าตัวนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการผ่านนะครับ หรือจะมาผ่านให้ดูนั่นเองนะครับ ก็ ก่อนจะลงนะครับ อันนี้ผมปล่อยตีธรรมดาก่อนให้ดูก่อนแล้วกัน นะฮะถ้ายืนสู้เนี่ย ผมน่าจะไม่ไหว นะครับ เห็นไหมยืนสู้ไม่ไหวแน่นอนนะครับ นี่คือของที่ทำไว้นะ อันนี้ผมเป็นผู้โชคดีหรือว่าเพื่อนๆก็น่าจะได้เหมือนกันเนาะนะครับ เขาจะสุ่มแจกนะ ประดับประดับม่วงเนาะ นี่ แล้วผมก็ไปทำของมาจากคลิปที่แล้วนะครับ ผมไปทำของมาเนาะเนี่ยคลิปครึ่งเออเกือบครึ่งชั่วโมงเนี่ยเนี่ยทำของมาหมดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าจะผ่านยังไงนะอุ้ยแต่นี่ผมปล่อยออโต้ก็คือแบบว่าก็จะชนะอยู่แล้วนะ นะครับ คือที่จะชนะเพราะว่าผม ผม ผมยังไม่ได้ใส่ยาเลย เดี๋ยววันนี้รีวิวให้ดูสองตัวด้วยอ่ะนะครับ จะมีตัวนี้นะครับกับตัวธนูที่เอามาเดินตามตัวนี้นะครับ ซึ่งจะอ่อนกว่าตัวนี้เยอะเลยเพราะว่ายังไม่ได้ทำอาวุธนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวอีกตัวธนูจะผ่านด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวตัวนี้ก่อน ตัวนี้น่าจะผ่านง่ายกว่านะครับ ทำไมเลือดไม่เด้งอ่ะ เอ้ยค้างเหรอ อ่ะ ตอนนี้ค้างนะ เอ้า <laughs> เข้ามาตายเฉยเลย เข้ามาตายเฉยเลยฮะ ให้เลือดเด้งก่อนครับ ฮิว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  นะครับ เดี๋ยวเราจะเนี่ยนะครับ อย่าลืมซื้อยานะครับ เนี่ยตอนตอนบวกกับบอสนะครับ นี่ที่สำคัญที่สุดเลยนี่ครับ move speed สองอันนี้นะครับ ตัวบาร์บีคิวกับตัวขวดเหลืองนะครับ เป็นทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะฮะ เพราะว่าเราจะต้องหนีนะฮะ นักหลังจะไม่หันหลัง เอ้ยนักดาบจะไม่หันหลังใช่ไหมแบบโซโล แต่เราไม่ใช่นักดาบดิ เราเป็นนักแกะสลัก <laughs> ไปครับ อ่ะ คือไม่ว่าตัวละครเพื่อนๆจะเป็นแบบไหนเนาะ ใช้เทคนิคนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ auto นี่แหละนะ แต่ว่าเราจะใช้ทุก skill นะครับ ซื้อซื้อ skill ให้ครบเนาะนะครับ ตัวล้านหนึ่งกับสองล้านห้าเนี่ยนะครับ แล้วเราก็กดยาด้วย โอเค ไปตีกัน อืม เนี่ย อย่างนี้ฮะ ใช้ skill ให้หมดครับ อืม ใช้หมดแล้วเราก็เดินหนีครับ รอ skill cooldown นะครับ แล้วก็เราเราฮิวเลือดด้วย สักสาม skill อะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเค สี่ skill เลย อืม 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 ยังไง อุ้ย มันง้าง มันง้าง โอ้ เดินหนี <laughs> นะครับ นี่วิธีนี้ยังไงก็ผ่านนะครับ มีโอกาสผ่านสูง แต่เพื่อนผมเลือดเหลือประมาณสองเปอร์เซ็นต์อะ <laughs> ผ่านสายฟรีอะนะครับ ตอนแรกๆอะแต่ตอนนี้มันง่ายขึ้นเพราะว่าอะไร มีทั้งสัตว์ฟ้า มีทั้งอาวุธฟ้าที่สุ่มกัน แต่ผมยังไม่ได้นะนะครับ เห็นมีหลายคนได้ เรา จี เอ็ม แจกอะนะครับ ที่สุ่มสามครั้งอะนะครับ โอเค หนีบ้าง หนีบ้าง พักฟื้น พักฟื้นนะครับ ใช้วิธีนี้ได้เลยผ่านแน่นอนนะครับ อืม แต่ตัวนี้ผมปั้นของเยอะแล้วด้วยนะครับ สมุดก็ทำ ไป อืม อืม อุ้ย อีกทีนึง อื้อ แทง แทง แทงสวน แทงสวน โอ้ เบา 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 <laughs> ขอฮิวก่อน ใช่ไหม ฮิวเลือดจะครึ่งหลอดละ อืม ปัก ปัก เออ เอาดี อ่ะ จบไปแล้วครับสำหรับตัวแกะสลัก เดี๋ยวไปดูตัวธนูกันนะฮะ เอาละครับ และนี่คือน้องอาเนีย อาร์ แอล จี จี เนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวเอาน้องไปสู้เนาะ ของไม่ทำนะ ทำแค่นี้ <laughs> แล้วเดี๋ยวอัพยาว เอาน้องไปอัพยานะครับ ก็เดี๋ยวเรากินอาหารเนาะ มีอันนี้ที่เรายังไม่กินนะครับ เดี๋ยวไปกินให้หมดเลย อุ้ย นะฮะ แล้วก็มียานี้นะฮะ ผ่านแน่นอน อัพยาวนะ อัพยา อัพยาน้องนะฮะ โอเค อ่ะ กินไปนะครับ ลุยพร้อมลุยนะฮะ ไป ผ่านแน่นอน ต้องผ่านนะฮะ เพราะเราอัพยาไปเยอะ พร้อมลุย พร้อมลุย เออไป อืม เดินเดินอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดินเดินเดิน อุ้ยเดินตามไม่ทันบอสตามไม่ทัน เอาละครับขอสักสาม skill โอ้โหฟันรัวๆนะ เนี่ยได้ละ บอสบอสโดนไปครึ่งแบบจะสามสิบเปอร์เซ็นต์ละ เอานะเอาแล้วนะ ปัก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  อืมผมก็โดน อืม ไปไปไป สบายอย่างเงี้ยยังไงก็ผ่าน อัพยาขนาดนี้นะครับ แล้วก็เดินให้เราฮิว บอสบอสเดินไม่ทันไอ้ยาเหลืองเนี่ยดีมากนะครับยาเหลืองเนี่ยแต่ว่ามันมันขวดละยี่สิบวินะ เนี่ยไปสั่ง skill ก็พอ แล้วดูดูผมยิงยิงรัวมาก นี่จะเหลือหลอดเดียวนะบอสเนี่ย โดนไปชุดเดียว อืม อืม อัพยามาขนาดแท้ อืม อุ้ยผมโดน อืมแรงแรงนี้แรง ต้องหลบถ้าได้ยินเสียงนี้ต้องหลบครับเพราะมันแรงมาก อีกทีนึง อืม อือหือสบายน้องอาเนียของไม่ทำอัพยาโดบยาว <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการผ่านบอส Assassin นะนะครับ หลักๆเราก็คือ ใช้ใช้ยาให้เยอะเนาะโดยเฉพาะยาวิ่งนะครับเพื่อเพื่อวิ่งออกมาเพื่อให้ฮิวนะครับ โอ้น้องน่ารักนะครับ อืมมาน้องอาเนียนะ ชอบชอบชอบโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้ามีคอมเมนต์อะไรนะครับอยากถามอะไรก็สามารถพิมพ์มาได้เลยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย